เอ๊ะคุณครูกินข้าวอันนี้
กินง่ายเด้
ฮะ
กินง่าย
กินยาก
กินง่ายอยู่ง่าย
ง่ายๆครับผมกระปูนพี่คนตัวไล่เหรอครับผม
ต้องกินอย่างนี้
ของพี่เอ็มของพี่เอ็ม
ต้องเอาไข่มันมา
ฮะ
เอาไข่มันมากินกับข้าว
เอาไข่มันบ่ปูไข่ดองเนาะ
ปูไข่ดอง อันนี้ตัวเล็ก
ว้ายแต่แซ่บเลยว่ะ มันเลยนะ
ไข่มัน
ถ้าบ่ข้าวมันบ่เตียง
บัวมันบ่คาวเลยเต็งต้องกิน
ข้าวบ่
ไม่เอาไม่คาวเอ๊ะ
ได้จังไงวะ
เต็งดูดิ ไว้ตรงนี้ปึ๊บ ก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพร้อม
เต็งก็มาดูตรงนี้
ฮะ
น่ากินไหม
โอ้โห
ต้องกินกับข้าว
อยากกินยัง มันลองก็หาให้ แต่ป่านยังจมยังวายอยู่ แซ่บปะ
แซ่บ
เอาดีดิ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยอ่ะ
แซ่บปะ ฮะ
แซ่บเลย ต้องกินกับข้าวนะกินเปล่าๆอ่ะ
แซ่บปะ มันจะเป็นอีเลียเนาะอันกินเปล่าๆ
จะเป็นเอเลีย แต่เตงอะชอบ แซ่บเดี๋ยวขอกินอีกสักคำก่อน แซ่บอะเตงอู้เตงดูไข่มันดิ
ใครสนใจก็ทักไปหาเราได้เลยครับผมพี่คนตุลายกล่องละ250ครับผม
แฟนเพจเนาะ
เฟซบุ๊กเราล่ะ
นานทีกิน
น่านที่กินกล่องหนึงก็ตัวนึงก็แซ่บเนาะ
เพราะว่าเขาท้องเสียบ่อย เขาท้องเสียบ่อยแต่เขากินเขาไม่ท้องเสียนะ
น้ำจิ้มใส่น้อยต่อกินบ่ต้องเสียเด้อคุณครู
ปกติเขากินอาหารทะเลเขาท้องเสีย
แซ่บอยู่บ่
อร่อย ต้องกินข้าวร้อนๆ
จบ เนี่ย เชื่อป่ะ เพื่อนเพื่อน